คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก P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  E แหลก P P P E แหลก
สวัสดีคร
สวัสดีครับผมพีทอีแหลกคัรับผมตอนนี้เราอยู่ที่ครัวยุพิน
บ เย้
เรียบถนนเลยบางขุนเทียนหาง่าย
ครับ
ไม่ยากเขาบอกว่าอาหารอร่อยอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลที่พี่เล็กชอบมา
ครับ ครับ อ๋อลงไปมาแล้วครับพี่
ผู้สูงอายุครับผม เฮ้ยเพิ่ง28เอง
เอ้ยพี่เล็กไม่ได้แก่ขนาดนั้นหน่อยแม้ว่าหัวจะไปแล้ว
พี่เล็ก <laughs> ขึ้นไปครึ่งแล้ว
ขึ้นมาครึ่งนึง
เดี๋ยวถ้าไปดูดีกว่าข้างในมีอะไรบ้างแต่เขาบอกว่าร้านนี้อาหารเด็ดอยู่ป่ะ
ครับ เริ่มแรกอันนี้เดี๋ยว
อะไรฮะ
เนี่ยเขาเดินตามเราตั้งแต่หน้าร้านนะเขาจะมาล้วงกระเป๋าเงินเราหรือเปล่า
ไม่เขาไม่ไว้ใจมึงไง
แต่เขาดูรวยกว่าเราเยอะนะ
นี่ดูฮะ
แต่งตัวดีด้วยใส่แชปสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผม
สวัสดีครับ
นี่แนะนำหน่อยพี่คือใคร
ผมเป็น ลูกเขยที่นี่นะครับผมชื่อเอ็มครับผม
พี่เอ็ม
พี่เอ็มกิจการเจ้าของกิจการร้านครัวยุพิน
ร้านนี้เห็นไหมจะมีคนผ่านมาเรื่อยๆคนเยอะอยู่ฮะ
เขาไม่ได้มากินเขามาเก็บหนี้พี่
เขามาทำอะไร
เขามาหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อ
เอางี้เราเริ่มไปดูเลยดีกว่า
นี่เลย นี่เลยเนี่ย
มาถึงก็ผ่านตู้เค้กเลยฮะ
รักษาสุขภาพมาก
ทางร้านนี่นอกจากอาหารแล้วมันยังมีพวกเค้กพวกกาแฟสดด้วย
ใช่ครับผมมีกาแฟสดเนี่ยทำเองครับผม
พี่เล็กกินกาแฟอะไร
อเมริกาโน่
กินไปแล้วแป๊กคอกาแฟแนะนำหน่อยคนอย่างพี่ต้องกินอะไรหน้าหวานๆนี้
น้ำตาลผสมกาแฟเลย
โอ้ยในนี้มีอะไรเด็ดๆเอาเหรอ
มันก็มีหมดไงพี่เนี่ย ลาตรงลาเต้คาปูชิโน่
เอาเป็นเอสเปรสโซ่ได้ไหม
เอสเปรสโซ่
เอาเอสเปรสโซ่เย็นสักแก้วหนึ่ง
จัดไป
เดินเดินครับ
รสชาติดีเลยพี่เอ็มมากับผมเลยก็ได้
เอาได้ไงครับอุ้ยแล้วมีนี่เฉากงเฉาก๊วยส้มโอหมายถึงว่าของที่แบบแถวๆนี้มาขายก็ขายนะเพราะช่องวัดเจดยังมี
เดี๋ยว เหมือน ก็อยู่ใกล้มหาชัย พี่เอ็มนำหน่อยพาผมไปหน่อย
ดูจากข้างนอกร้านเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เหมือนจะเล็ก
แล้วเข้ามาข้างในเป็นไง
เล็กกว่าที่คิด
ถุย
สังเกตตามซุ้มเนี่ยเขาจะมีชื่อหมดเลยนะ
มีอะไรบ้าง
วาสนาชัยพฤกษ์
ถ้าไปตรงกับชื่อพ่อชื่อแม่ขอโทษด้วย
นั่นนะสิ ทำไมถึงมีชื่อครับพี่ครับ
ทำไมตั้งชื่อ
มันจะได้จำง่ายครับ
อ๋
อ๋อ
จำง่ายๆ
ว่าสมมุติว่าคนอื่นสั่งสมมุติว่า
อไว้ให้ ลูกน้องอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่
ซุ้มชัยพฤกษ์สั่งของเอาปลากระพงทอดน้ำปลาชัยพฤกษ์ที่หนึ่ง
ลูกค้าก็อยากนั่งด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อโต๊ะชัยพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
นี่เราอยู่ซุ้มนี้เลย
ซุ้มเลยนะฮะ
ซุ้มมือปืน
ซุ้มมือเอาไว้ยิงมึงไง ว้าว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 
โอ้ เป็นไงล่ะ
กาแฟก็อร่อยแล้ว
อ่า
รออะไรมาเต็มโต๊ะก็ไม่รู้
โอ้โหแต่ละอย่าง
มาหมด นี่เพื่อนมึงก็มา
ใครครับ แมงดาล่ะครับ
โอ้แต่เยอะมากนะฮะเริ่มอันแรกเลยนี่ปลากระพง
ครับสารพัด ปลากระ
หนึ่ง
นึ่ง
พงนึ่ง
มะนาว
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 ครับผม
ห่อหมกทะเลใช่ไหมฮะห่อหมกทะเล
ใช่ครับ
ดูนี่ลูกมะพร้าวเลยนะ
กั้งแก้วทอดกระเทียม
กั้งแก้ว
ครับ
ปูม้า
มานึ่ง
ปูม้านึ่งครับผม
นึ่ง อันนี้เป็นซีฟู้ดเนาะ
ใช่
รวมซีฟู้ด
รวมซีฟู้ดอันนี้เป็นปูไข่
เนี่ย ปูไข่
ยำ
ไข่ยำปูไข่
ยำปูไข่พี่เล็ก
ยำปูไข่
ยำปูไข่ดอง
นี่ไง
แล้วก็อันนี้กุ้งเผา
กุ้งกล้ามกรามครับผมกล้ามกรามเผาประมาณโลนึงครับผม
กุ้งเผานั่นประมาณกี่โลครับพี่เอ็ม
อันนี้เป็นกุ้งกลางประมาณ
โอ้
กล้ามกรามครับกล้ามกราม
โลนึง
โลนึงพี่ได้เป็น 10 ตัวเลยเหรอ
ก้ามกรามก้ามกราม
12 ได้ 12ตัว
อันนี้เป็นก้ามกราม 12ตัว
โอ
แล้วอันนี้เป็นส้มตำปู
้
ปูม้าครับผม
ม้าพี่เขาบอกว่าอันเนี้ยคนมาจะสั่งเยอะ
ใช่ครับ
คนจะสั่งอันนี้เยอะ
ทีเด็ดเลยครับลองเลยไหมครับลองเลยไหม
อันนี้เป็น ต้องลองอ่ะต้องลองเลยแป้งต้องลองอีกช่วยลอง
อย่างนี้พอจะบอกได้ไหมพี่
อืม
ค่ะ
180ครับผม
180 บาท
ครับผม
เฮ้ยโอเคนะโอเคเลย
แต่ได้ทั้งตัวตัวเริ่มมานะ
อันนี้เป็นหมึกผัดไข่เค็ม
ครับ
ครับหมึกไข่เค็มครับผม
ครับผม
หมึกหอมหมึกหอม
อันนี้เป็นยำแมงดาใช่ไหม
ใช่ครับ
ยำแมงดาทะเลหรือเปล่า
ยำแมงดาครับ
ยำแมงดาแล้วนี่เป็นกุ้งแม่น้ำเผาอันนี้ไซส์ประมาณกี่โลยังไงพี่
3 ตัวโลครับ 3ตัวโลครับใช่
2ตัว3 ตัวโล 3 ตัวโลใหญ่นะพี่เล็กตัวแบบ
ตัวเบลเริ่มเลยนะตัวเบลเริ่มเลยนะ
แล้วดูสีเยิ้ม
นี่พูดไปน้ำลายก็ไหล ไปเรื่อยๆนู่นนู่นนู่น
ยับกำลังติดใจเลย หอยแครงเผา
ใช่
อันนี้
ปลากระพงยุพินครับ
ทำไมชื่อเป็นชื่อร้านเลยพี่
ก็คุณแม่ทำเองคุณแม่เป็นคนทำน้ำเขียวหวานเองครับ
คล้ายๆเป็นเขียวหวานอ๋อ นะอันนี้ต้องกินคู่กับขนมจีนป่ะ
ขนมจีนใช่ครับใช่
ขนมจีน
อ๋อมีหน้ามีขนมจีนมาว่าจะถามอยู่ว่าเอามากินกับอะไรอันนี้เป็นแกงส้มไข่ปลา
ไข่ปลาริวกิ้ว
ริวกิวไข่ปลาริวกิว
เรียวคิว
เม็ดบัลเลอร์
ไข่ เม็ด
กินเลยไหม
กินเลยสิครับ
เสียเวลาฮะ
รอให้ประธานมาเปิดริบบิ้นหรือไงครับ เด้งไหมเด้งไหม
เด้งมาก
เด้งไงเด้งไง เด้งไงสะท้อนมาถึงเอ็มเลยนะ
ทำไมต้องกลืนน้ำลาย
ไม่คืนน้ำลายไม่ว่าทำไมต้องมองกูอย่างนั้นด้วย
ทำไมต้องกลืนน้ำลาย
คัดไป
กลัวอะไรกูขนาดนั้นวะเอ้า
มาลองชิมมาลองชิม
อันนี้หลอกอีกแล้ว
เป็นไงฮะ
รสชาติเป็นไงเบม
Very good
<laughs> Very good very good
ใช่
อ่ะต่อกันเลยครับพี่นี่ไหมพี่พีท
นี่คือกั้ง
นี่ยกมาเลย
กั้งแก้วครับผมกั้งแก้วทอดกระเทียมแบบ
แมงแก้วทอดกระเทียม เด็ดอ่ะ
อ่ะพี่บีม
กั้งแก้ว
รอมานานแล้วอ่ะ
รู้รับลิ้นทำไมเนี่ยโห
โอ้โหลิ้นยาวมากโอ้ย
ปลากระพงยุพินขออนุญาตนะแป้งนะ
ต่อด้วย
ครับ
เรามาต่อด้วย
ครับผม
ก็ตักเอาเองนะฮะ
ได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงฉัน
ได้ได้ได้
นี่ฮะ
ตัวแกงเขียวหวานอ่ะจะไม่ได้เผ็ดเกินไป
ครับ
ถ้าเผ็ดมากบางทีอ่ะเด็กบางทีจะกินไม่ได้แต่อันนี้เด็กกินได้นะ
ได้
ปูดองลองไปยัง
ยัง
เนี่ย
พี่พีทไม่ถนัดเรื่องเนี้ย
ทั้งแถบเลย
ผมไม่ค่อยถนัดเลยดิอันเนี้ย
เอาเหรอเดี๋ยวจะเป็นจัดให้
เอากันเชียงมาเอากันเชียงมาอันนั้นเอาไว้ให้พี่เออ
เอาผมเอากันเทียน โคตรฉลาดเลยอันนั้นเลย
เอ้ยแต่ไม่คาวเหมือนกันเหมือนก็เหมือนกับที่ปูนี่กินอ่ะ อ๋อคือจะเก็บไว้
กินกินก่อนกินก่อนโอ้มันมีตั้งหลายตัว
ไม่กินเลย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 แซวเล่น
มา
โอเค
ไข่ปลาริวกิว สุดยอด
แรงไหมครับ
หอยแครงหน้าสนฮะต้องลองฮะ เรามากินห่อหมกทะเลกันดีกว่า
เดี๋ยวผมตักให้เดี๋ยวผมตักให้
มา
พี่พีทอ้าปากมา
เออให้พี่แป๊กป้อนเลยพี่พิษ
ใส่ครับผม
ไม่ใส่
ให้พี่แป๊กป้อนเลย
มาไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างครับผม
เสียไปก่อน
โอ้โห อร่อยว่ะ ต่อด้วยกุ้งแม่น้ำดีกว่า นี่ครับวิธีกินเขาแกะมาแล้วใช่ไหม
อือหือ
อุ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ยหมืดกันอันนี้ประมาณได้ไหมพี่ทั้งโต๊ะเนี่ยเซตพี่พีทกินเนี่ยครับประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อ ม
4,000 ได้ไหมครับ
4,000 บาท
พูดจะ 4,000แต่ของทะเลที่
ครับผม
4,000 บาทนี่กินได้10
สดๆ
คนเลยนะของเขาสุดแล้วของเขาแน่นไม่ใช่จานเล็กๆจานใหญ่จานเปเลย
แน่น ไม่ ใช่ อันนี้เรากินเลยดีกว่า นะฮะไอ้บีมกินด้วยกันดีไหม
เดี๋ยวก่อนพี่เอ็มไปฝากร้านอีกสักที
ร้านก็อยู่ติดถนนพระรามเอ้ยติด
เข้าทางถนนพระรามสอง
เดี๋ยว ไปพระรามสองก็ได้ครับ
อยู่พระรามสองใช่อยู่พระรามสอง
เข้าทางถนนพระรามสอง
อยู่ห่างจากปากซอยมา10
อยู่แล้ว
กิโลครับอยู่เลยโรงพยาบาลผู้สูงอายุมา
ครับ นิดเดียว
นิดเดียวครับอยู่ซ้ายมือ
แทบจะติดเลยด้วยซ้ำ
Facebook เป็นครัวยุพินซีฟู้ดบางขุนเทียนครับผม
เข้าไปตามกันจริงๆ
แล้วก็ เบอร์โทรจะขึ้นมาให้เลยรายละเอียดการติดต่อทั้งหมด
ใช่พี่เดี๋ยวผมขอถามเลยนิดนึงมีส่วนลดให้แฟนเพจผมนะ
ครับมีครับผม
ครับผมว่าไง
มีส่วนลดให้ 10% ถ้าเกิดมาจากพีชอีทแหลก
อ๋อบอกนะเคาน์เตอร์เลยถ้ามาจาก
บอกที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย
ครับ
พีที่แหลกเช็คบิลปุ๊บพี่เขาจะลดให้
ครับ
10%
ใช่ครับผม
คือตั้งแต่วันนี้ที่เทป on air
ใช่ครับ
จนถึงเมื่อไหร่ดี
สิ้นปีเลยครับผม
โอ้ให้สิ้นปีเลยฮะขอบคุณพี่เอมดีกว่า
ครับ
ขอบคุณคร
จริงๆแล้วอย่าลืมัเข้า
ผมขอบคุณครับขอบคุณ
บ
มาด้วยเดี๋ยวผมจะขอกินต่อเดี๋ยวเราจะมาจัดเต็มกัน
ครับขอบคุณครับ
พี่อย่าลืมว่าพี่มีข้าวผัด
แล้วไง
เงว
มาแล้วฮะข้าวผัดปู กุ้งจานใหญ่
ปูอะไรปูอะไร
ปูกิครับพี่ขอจานนี้ได้ไหม
ได้เลยครับผมไม่แย่งพี่กินหรอกครับผม
บีมนี่พี่ขอนะ
เอาเลยพี่
เข้าสู่ช่วง Peach Eat Show
ครับผม
บุรุษกระเพาะเหล็กกินได้ทุกอย่างที่กินได้บนโลกนี้ยกเว้นโต๊ะศาลาไฟแล้วก็แก้วกินจนกว่าพี่พีชจะบอกว่าอิ่ม
อิ่ม
วันนี้นะวันนี้นะเทปนี้นะ
อิ่มครับ
อ้าวอิ่มแล้วเหรอ
อิ่ม จะมาอิ่มเนี่ยของอร่อย
ใส่ให้สุดไปให้สุดแล้วหยุดที่เมน
แถวนี้มีใช่ไหม
มีเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเลยไปนิดเดียว เดี๋ยวบอกเขาอุ่นเตารอเลย จะได้เผาทีเดียว
เข้าเลยใช่ไหม
เขียวหวานที่นี่ไม่เหมือนใครเลย
ทำไมเป็นไงเป็นไง นี่อื่นจะแบบหวาน
ที่อื่นหวานหวานหอมหอม
ที่นี่ฮะ
อืด อร่อย โอ้โหพี่ส่งมาอย่างนี้ผมได้ไง
แซวแซว
แม่งตลกกว่ากูอีก
เร็ว
มัน
มันกุ้งเห็นที่นี่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครัวยุพินซีฟู้ด
เห็นแล้วแบบ สีนี่น่ากินมาก
ใช่
นี่นั่งพิจารณาแต่สองชิ้นนี้บีมจะไม่ได้แตะ
ใช่
เพราะสองชิ้นนี้เป็นของแป๊กกับพี่เล็ก
พี่แป๊กกับพี่เล็กแต่ว่า
โอ้ผมยกให้น้องเลย
พี่แป๊กไม่กินพี่เล็กไม่ชอบกินกุ้ง
แต่ผมชอบกินนั้นผมกินเอง
ของพี่ไม่ได้กินข้าวผัดแล้ว ข้าวผัดกุ้ง
เออเออเออ
เออ
ทำไมอ่ะ
กินกิน ตอนนี้ครับข้าวผัดจะหมดแล้วครับ กินมาก็ตั้งหลายอย่างซัดข้าวผัดไปอีก หลายคนเขาก็สงสัยนะพี่
ถ่ายสงสัยว่าอะไร
พี่กินเยอะขนาดเนี้ย ถ้ากินเดือนเดือนหนึ่งพี่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
โหแป๊บต่ำๆนะ เป็นพันวันหนึ่ง
วันหนึ่งเป็นพันเลยเหรอ
ใช่แบบกินประหยัด
แล้วพี่ใช้ชีวิตอยู่ยังไงอ่ะถ้ามันต้องรายจ่ายพี่ต้องเยอะขนาดนั้นอ่ะ
โชคดีไงเราก็มีการทำงาน
ทำงานทำอะไรอ่ะงานอ่ะ
ยูทูบเบอร์เนี่ย
ก่อนหน้านั้นสิก่อนหน้าที่พี่จะมาทำ YouTube อ่ะ
ก็กินข้าวบ้านไงฮะ
อ๋อกินข้าวที่บ้านสบายๆไปเลยอ๋อเพราะบ้านพี่เปิดใช่ปะ
ถูกต้องฮะ ใช่
บ้านพี่เปิดร้านอาหาร
ใช่แล้วแม่เป็นคนชอบทำกับข้าวที่บ้านชอบทำกับข้าว
ก็เลยนี่มาได้
เราก็เลยประหยัดตรงนี้ไปได้
ถือเป็นอาชีพหลักตอนนี้คืออาชีพพี่คือยูทูบเบอร์ถูกไหม
ถูกต้องเป็นยูทูบเบอร์บอกแล้วว่าต้องออกมาตั้งใจทำจริงจัง เราก็เลยยึดถือก็อย่างพี่เคยบอกแล้วว่าถ้าใครชอบอะไรทำในสิ่งที่ตัวเองรักไม่ต้องสนใจว่าผลตอบแทนมันจะดีหรือไม่ดี ได้ทำในสิ่งที่เรารักพอ ก็เหมือนพี่ชอบการกิน
จำมาไว้นะหนูหนู อันนี้อร่อยพี่พีทพี่อย่าลืม
มาฮะ
ห่อหมก
เอากุ้งให้หมดมา ผมแกะให้
จริงป่ะ
จริง
คุณเชิญพี่บีมเชิญพี่บีมแกะ
เฮ้ย
มาผม
พี่บีม
โอ้ขอบคุณมากเลยบีมโอ้โห
แกะให้ ห่อหมกเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเปิดให้ดู
หมดแล้ว อ่ะหมดหมด หมด
ห่อหมกหมดแล้ว
หมดแล้วพี่
เห็นเปล่า
เห็นครับหมดแล้ว
นี่ความก็ไม่หกแม้แต่น้ำเลย
มึงปิดฝาไว้อีหอย
เอาละ
<laughs>
กระเซ็นหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วครับพี่ปลา หมด เก็บไหม
เก็บครับผม เคลียร์ไปทีละอย่างฮะ
ตอนนี้ครับอาหารก็ล่อยหลอลงไปจากที่อยู่เต็มโต๊ะนะคุณผู้ชม
ฮะ
10 กว่าอย่างตอนนี้เหลือเท่านี้แหละ
คนเรา เวลากินมันก็ต้องให้สุด
ไปให้สุดไปให้สุด
กินตั้งแต่ฟ้ามันยังไม่มืด
จนฟ้ามืด
ยันไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย แต่จะบอกว่าจริงแล้วถ้าเป็นผมแนะนำนะ
ครับ
ผมอยากให้มาช่วงแบบ เย็นๆนะ 4-5 โมง มันเย็น
ใช่เพราะร้านเนี่ย ปิด3 ทุ่มก็จริงแต่นั่งได้ยาวๆเลยนะครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งร้านเลยนะที่อยากแนะนำให้มา
ครับ
อยู่แถว บางขุนเทียน
ครับ
มาแล้ว
ชื่อร้านว่า
อยู่ติดถนนเลยนะฮะชื่อร้านครัวยุพินซีฟู้ด
ครับ ครับวิ่งพระราม 2มาปุ๊บเจอถนน
เดี๋ยวซ้ายก็มา
บางขุนเทียนเข้ามาจากปากซอย10 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ใช่แต่ว่าจริงเขาก็อยู่ติดถนนในใช่
เส้นบางขุนเทียน
อยู่ติดโรงพยาบาลผู้สูงอายุ
ง่ายๆคือสังเกตว่าเห็นโรงพยาบาลปุ๊บก็เตรียมได้เลย คืออยู่ทางซ้ายมืออยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกัน
อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกัน ครัวยุพินซีฟู้ด
โทรมาเช็คสักนิดนึงมีโต๊ะว่างไหมมาถึงแล้วจะได้ไม่ต้องรอ
แต่รายละเอียดเดี๋ยวผมจะขึ้นให้บอกแล้วขึ้นไปแล้วลองดู
ใช่
แต่วันอังคารเขาหยุดนะ
วันอังคารเขาอยู่นะ
ย้ำหน่อย
อย่ามาวันอังคารกันนะครับ
เฮ้ยมันนี่เลยโอ้โห นี่ผมสั่งกลับบ้าน
ไง
นี่ไง
โอ้
ก็พงยุพินพี่เล็กผมสั่งกลับบ้านฮะ
พี่กินได้เป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยพี่จะสั่งเยอะขนาดนี้ก็
นี่เดี๋ยว
โอ้ยมึงกลับเลยบีมมึงกลับมึงกลับมึงกลับอันนี้ มึงกลับอันนี้
เฮ้ย
กลับเท้าเลยพี่
โอ
โอ้ย้เท้าสูงแล้ว
ย ขอยืมรองเท้าหน่อยดิมาใส่เดิน <laughs> แล้วก็สมมติว่าคนที่ เป็นแฟนคลับพีทอีทแหลก
ครับ
ไม่ต้องเป็นแฟนคลับก็ได้ดูเทปนี้แล้วมากินครัวยุพิน
ครับ
มาบอกเขาเลยว่ามาจากพีทอีทแหลก
ใช่
เขาลดให้อีก 10%
ลดอีก 10% คือไม่จำกัดจำนวนนะ
เขาบอก ไม่จำกัดจำนวนแล้วบอกว่านี่ถึงสิ้นปีนี้
แล้ว
สิ้นปี 61
ระยะโปรโมชั่นถึงสิ้นปีเลย
สิ้นปี61นะฮะเพราะฉะนั้นจริง
สิ้นปีนี้สิ้นปีนี้
วันที่31ธันวา
ก็ทัน
จะขึ้นปีใหม่ เราจะเลี้ยงปีใหม่หรือว่าจะเลี้ยงเทศกาลอะไร
ใช่ใช่
มาเลย ดีนะ
สักพักหนึ่งอ่ะคือคนที่มา แรกๆอาจจะยังมีน้อยหน่อยมาจากพีชอีทแหลกพอเริ่มรู้ว่า <laughs> มีลด 10% ทุกโต๊ะเข้ามาบอกจากพีชอีทแหลกไปเลย
พีทอีทแหลกหมด ฮะ
ชิบหายแล้วขนาดนั้น
ไม่อันนี้คือเขาต้องการเป็นส่วนลดให้กับคนที่ดูพีทอีทแหลก
ครับ
ลองแวะมาทานนะครัวยุพินอยู่ตรงถนนบางขุนเทียนฝากด้วยนะครัวยุพิน
ครับ
ครับก็ลองมาดูนะครับผมแต่สมมติใครที่ชอบที่รักพีทอีทแหลกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเข้าไปกด Subscribe ให้กับพีทอีทแหลกทาง YouTube Channel นะครับผม Facebook แล้วก็เข้าไป Follow Instagram ด้วย p_in_laek ฝากด้วยเทปหน้าไปที่ไหนอย่าลืมนะครับติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยวันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากินของหวานดีกว่านะไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แหลกแหลก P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  E แหลก แหลกแหลก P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  E แหลก P E แหลก